สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอน ผลัดแผ่นดิน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด รัชกาลที่สองสวรรคต รัชกาลที่สามเสด็จขึ้นครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยองค์ที่สามราชวงศ์จักรี เป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และพระศรีโสราลัย ประสูติณวันจันทร์เดือนสี่แรมสิบค่ำปีมะแม ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันสามร้อยสามสิบ มีพระนามเดิมว่าองค์ชายทัพ ในปีพศสองพันสามร้อยหกสิบห้า องค์ชายทัพได้รับการสถาปนาเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ กำกับราชการกรมท่า กรมพระคลังมหาสมบัติ กรมพระตำรวจว่า